ครับ 10:45 นาทีนะครับ ผมเริ่มกระบวนการปกติของการเผาก็คือ ปิดหน้าเตาแล้วก็เปิดปล่องนะครับ คลิปนี้จะอธิบายนิดนึงว่า เตาที่ผม เปลี่ยนมาที่นี่เนี่ยแล้วก็ปรับอะไรบ้างนะครับ จุดที่หนึ่งก็คือ เอียงเตานะครับ ประมาณสัก10 องศานะครับ เอียงเตาลง นะครับ ถ้ามองก็จะเห็นชัดพอสมควรนะครับทำให้ท่อเอียงไปด้วย เอียงเตา10 องศานะครับ ประมาณนั้นแล้วก็ ความลาดเอียงเนี่ยน้ำถ้ามันมีน้ำจริงเนี่ยมันไหลออกนอกจากออกปล่องนู่นออกไปตรงนั้นหมดแน่นอนนะครับไม่มีน้ำขังแน่นอน ประเด็นที่2ก็คือ ผมเปลี่ยนขนาดของปล่องนะครับ จากเดิมที่ปล่องที่ใช้น่ะคือ3 นิ้วนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น4 นิ้วหรือ10 เซนตามที่ได้รีวิวเตาของ อิวาซากินะครับที่เขาทำได้1,000 กว่า ข้อสันนิษฐานของผมก็คือว่า แม้ว่าผมจะต่อปล่องขึ้นไปสูงถึง 3.5 เมตรเนี่ยนะครับก็คือ4 เมตรรวมกับปล่องเดิมนะ กับปากปล่องอ่ะ มันก็อุณหภูมิยังไม่ถึง1,000นะครับทั้งที่เขาก็ต่อด้วยระดับเดียวกัน เขาก็ถึง1,000เพราะฉะนั้น ทีนี้ สมมติฐานของผมก็คือว่า ท่อของผมเนี่ยปล่องมันเล็กไปนะครับปล่องมันเล็กไปก็เลยเปลี่ยนขนาดของปล่องให้เท่ากับที่เขาใช้ก็คือ10 เซนติเมตรและเส้นผ่าศูนย์กลาง10 เซนติเมตรนะครับ อีกจุดหนึ่งที่เปลี่ยนก็คือปรับนะครับก็คือว่า ท่านที่คงเห็นรูปแล้วที่ผมโพสต์เข้าไปนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าผมไม่ใช่ช่างนะฮะ แล้วก็ใช้ วัสดุเท่าที่มีนะครับผมใช้กล่องเหล็กมาเป็นที่พักลมนิดนึงนะครับแล้วก็ ตัดข้างล่างของที่พักลมนั้นน่ะแล้วขุดหลุมดินลงไป เพราะฉะนั้นน้ำถ้ามีจริงเนี่ยน้ำก็จะไหลลงหลุมนะครับ หลุมดินน่ะที่อยู่ ใต้กล่องพักลมของผมกล่องพักควันนะครับ แล้วก็รวมทั้งน้ำมันทาด้วยนะครับถ้ามีก็จะไหลลงดินไปซึ่งผมขุดลึกลงไปสักหน่อยนึง ก็ไม่ลึกมากนะครับแค่คืบเดียวไอ้ตัวดินนะครับ นี่คือ3จุดที่เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแปลง3จุดที่เปลี่ยนแปลง ในการ ยกเตามาไว้ในโรงทำงานนะครับ คืนนี้ยังอีกยาวไกลครับ ใครสนใจก็ดูเล่นๆนะครับ ดูเล่นๆ ไม่มีปัญหาเรื่องการจุดติดนะครับ การทำปล่องพักควันเนี่ยรู้สึกว่ามัน ไหลสะดวกขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับ คือมัน รูใหญ่มันก็ออกมากอะนะครับรูเล็กมันก็ออกเร็วมั้ง โอเคนะครับ เดี๋ยวก็มาเทียบกัน ว่าสิ่งที่เราเปลี่ยนไปเนี่ยจะส่งผลต่อการเผาเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับ คลิปนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ